สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมทางเพจ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง และก็รับชมทางช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะพามาดูในส่วนของตัว Mitsubishi xpander นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น จี ที จำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท ซึ่งคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ราคาสีอื่นจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของตัวรถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถขนาด เจ็ด ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้จะให้ เอ่อ เครื่องยนต์มาที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็จะให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เหมาะสำหรับแม่บ้านหรือว่าสำหรับ เอ่อ คนที่ใช้ในครอบครัวไม่ต้องการความแรงมากนะคะ ในการใช้งานนะคะ ขนของไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปรับลูกหรือว่านั่งพาพ่อแม่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ สามารถ เอ่อ เขาเรียกยังไงอะ บรรทุกได้นะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวได้นะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ภายในก็กว้างนะคะ กว้างขวาง แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้แต่งสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะพิเศษก็คือในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าใหม่ แล้วก็มีการทำ เอ่อ แรปตัวหลังคานะคะ หรือว่าแรปครึ่งคันนั่นเองนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำเงานะคะ วันนี้มีทั้งการแรปสีเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็ติดตัวสเกิร์ตด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเอมิก้าพามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดเลยนะคะ ทีละชิ้นนะคะ ว่าวันนี้ในการตกแต่งอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะโอเคนะคะ มาเริ่มจากในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนนะคะตัวด้านหน้าตรงนี้ก็มีการติดสเกิร์ตเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นตัว เอ่อ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่ครอบด้านใต้ตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเดิมๆอะค่ะ มันจะไม่เต็มนะคะ Xpander ต้องมีการติดในส่วนของตัวสเกิร์ตเข้าไปนะคะ มันจะดูหน้าเต็มเลยนะคะ ครอบตัวไฟตัดหมอกเข้าไปนะคะ ก็คือชุดนี้ที่เป็นในส่วนของตัว Sport Rider นะคะ เป็นชุดแต่งที่แต่งสวยมากๆสำหรับ Mitsubishi xpander นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ที่เราคุยกับลูกค้านะคะ เป็นโปรโมชั่นแถมหรือว่า ลูกค้าอาจจะเลือกรับในส่วนของตัวดอกเบี้ยต่ำแล้วซื้อชุดแต่งใส่ก็ได้ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ที่การตกลงกับลูกค้านะคะ สามารถคุยกันได้เกี่ยวกับในส่วนของตัวโปรโมชั่นเนาะ ซึ่งสเกิร์ตตัวนี้นะคะของ Rider อย่างที่เอมิก้าเคยรีวิวมันมีหลายทรงเยอะมากๆเลยนะคะ แต่คันนี้ที่เราใส่ให้ก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตตัวนี้ มีตัดสี สีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟนะคะ แล้วก็มีตัดสีขาวตัวนี้อันนี้ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขานะคะ เป็นในส่วนของตัว Rider นั่นเองนะคะ ชิ้นต่อมาที่เรามีการติดตั้งเพิ่มไปก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟตัดหมอกเข้าไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้ เป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าชิ้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้เป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้า ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก เราก็มีการครอบตัวไฟตัดหมอกเข้าไปเนี่ยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้เสริมแต่งเสริมหล่อเข้าไปนะคะ แล้วก็มาในด้านตรงบนฝากระโปรง ฝากระโปรงก็จะมีการติดตั้งตัวโลโก้นะคะคำว่า Xpander นะคะ ตอนนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เรามีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่หล่อมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของ Rider นั่นเองนะคะนะคะยี่ห้อเขาก็จะอยู่ตรงนี้ กระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับตัวสีบรอนซ์นะคะทำให้รถดูมีมิติหล่อ แล้วก็ดูดูเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ แต่งแล้วหล่อมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น ด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่มีการตกแต่งเพิ่มก็เป็นตัวนี้ นะคะ อันนี้เราใช้เป็นงาน wrap นะคะ เป็น wrap สติกเกอร์นะคะ wrap สีดำเงา นะคะ แล้วก็ตัวนี้ อย่างที่เอมิก้าบอกไปนะคะ ว่าเป็นการ wrap ครึ่งคัน นะคะ งาน wrap ครึ่งคันนะคะดำไปครึ่งคันเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ตัวนี้คิ้วกันสาดนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่เราตกแต่งให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ามือจับ อันนี้เป็นสีดำด้าน นะคะ ส่วนมือจับตรงนี้ใช้เป็นตัว งาน wrap อันนี้ใช้เป็นงาน wrap นะคะ เป็นสีดำเงา งาน wrap ก็จะดูเนียนกว่าที่เป็น งานที่เป็นตัวครอบนะคะ ตัวนี้ก็จะดูเนียนกว่านะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะ แล้วก็ ความชื่นชอบของลูกค้าที่ลูกค้าดีไซน์ออกมานะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มีตัด คลิปแดงนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านข้าง ก็มาดูงานตัว wrap sticker ข้างบนด้วยนะคะ wrap ทั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ wrap ทั้งในส่วนของตัวที่เป็นครีบฉลามด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่เป็น wrap ดำด้าน โทษทีค่ะ wrap ดำเงาทางคันนะคะ ส่วนด้านท้ายก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ สเกิร์ตทรงนี้นะคะ ติดตั้งกันเยอะอยู่แล้วนะคะ ทรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวท่อเหลี่ยมนะคะ ที่เป็นท่อท่อหลอกสี่ท่อนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี่ครอบไฟท้ายหล่อมากๆ ติดให้ทั้งชุดหล่อเลย ใส่ครอบไฟท้ายตัวนี้หล่อเลยนะคะทำให้รถคันนี้ดูมีมิติที่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ มีทั้งฟรีชุดแต่งนะคะ หรือว่าเลือกรับเป็นส่วนลดนะคะ จริงๆเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ในการเลือกรับในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ มีในส่วนของตัว scuff plate นะคะ scuff plate ก็จะเป็น scuff plate สีดำด้านนะคะ พร้อมกับโลโก้คำว่า Xpander นะคะ ตัวนี้ คันนี้มีติดตั้งเพิ่มก็คือตัวจอด้วยนะคะ จอ Android จอหน้า แล้วก็จอกลาง อันนี้คือที่เราแต่งอยู่แล้วนะคะณ ณ ปัจจุบันเราเราจะแต่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือแต่งเต็มมากๆนะคะ ในส่วนของตัว Mitsubishi Xpander ที่เป็นรุ่น จี ที นะคะอ่ะสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนของตัวรถ Mitsubishi Xpander ติดต่อ เอมิก้า ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ นะคะ โทรเข้ามาคุยกันอยากได้แบบไหน ชอบแบบไหน จัดให้ได้หมด เพียงแค่เราคุยกันค่ะ อยากได้โปรโมชั่น อยากได้รถสวยๆ ก็ให้ติดต่อเอมิก้า โอเค วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่รับชม แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ